คอนโดปลาขนาดตาสามเซนนะคะ สูงเก้าสิบเซนรูปตัวยู ตัวนี้จะเป็นขนาดสิบโค้ง จะมีงางาเข้าห้างา ด้านหนึ่งสองด้านหนึ่งสามงา อีกด้านหนึ่งสองงานะคะสิบโค้งยาวสามเมตร ขนาดตาสามเซนได้เบอร์แปด ก็จะประมาณนิ้วโป้งรัดนี่ค่ะ อันนี้ให้ดูชัดๆเลย จะมีสีเขียวกับสีดำนะคะ จะมีสีเขียวกับสีดำ งาเข้า นี่ค่ะสิบโค้งยาวสามเมตร โค้งละหกสิบบาท ถ้าสิบโค้งตัวนี้ก็อยู่ที่หกร้อยบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบนี่หนึ่งห่อใส่ได้ อ่าประมาณสามตัวสี่ตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นขนาดสิบโค้ง ถ้าซื้อหนึ่งตัวก็ค่าส่งร้อยยี่สิบ สองตัวก็ค่าส่งร้อยยี่สิบ ตัวละหกร้อยบาทนะคะ โค้งละหกสิบบาท มีตั้งแต่สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโค้ง สิบโค้งสามเมตร ยี่สิบโค้งหกเมตร และสามสิบโค้งเก้าเมตร สนใจตัวไหนทักมานะคะ สวัสดีค่ะ